ผมทานข้าวสองมื้อ สงสัยไหมทำไมทานสองมื้อ คือมื้อเย็นเนี่ยมันมื้อที่อุบาท ในความรู้สึกมันเปลืองตัง กับเปลืองตัว ไอ้เปลืองตังไม่กลัวแต่เปลืองตัวไม่กล้า เรื่องคิดดูงานเลิกสี่โมงครึ่งไปกินข้าวเย็นนี่ตั้งแต่สี่โมงห้าโมงกว่าจะไปถึงร้าน แล้วก็ไปถึงสี่ห้าทุ่มที่ว่าไปนั่งกินข้าวกินอะไรแล้วมันก็มีข้าวรวมทั้งไม่ใช่ข้าวอะไรต่างๆเนี่ยใช่ทั้งอาหารและไม่อาหารก็กินรวมๆกันไปอย่างเงี้ยแต่นั้นผมก็นั่งดูแต่ไม่เคยดื่ม มันก็มีวันเกิดเขาโน้นวันเกิดมันเกิดกันทุกวันมีก็เลี้ยงส่งมั่งเลี้ยงพอจะกลับมาก็เลี้ยงต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย ไปกันสังคมเขาน่ะ แต่ว่ามันตรากตรำตอนที่ ร่างกายมันทรุดโทรมกว่า ที่เราทำงาน ก็จะกลับถึงบ้านก็จะอะไรต่ออะไรก็เลยงด ข้าวเย็นนะ เวลาใครมาชวนกินเหล้ากินอะไรบอกเขาก็จะมีคนตอบให้เสร็จ ขนาดข้าวมันยังไม่แดก จะให้มันไปแดกเหล้า ผมก็คิดไปเลยว่าถ้าเราเราเราจะทำอยู่ข้างนอกเนี่ย ถ้าประสบความสำเร็จจะทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยผมจะส่งเคราะห์คนได้ไม่เกินห้าร้อยคนให้อยู่ดีกินอร่อย ได้ไม่เกินห้าร้อยคน แล้วตอนนั้นทำได้ แล้วถ้าอย่าเอาจริงจังกับชีวิตเลยเฉยก็ชามไม่เฉยก็ชาม หรืออยู่แบบเช้าช้อนเย็นชาม ก็จะสงเคราะห์ญาติได้ไม่เกินสิบคนแค่นั้น แต่ถ้าเรามาอยู่ที่วัด เราสามารถที่จะช่วยคนทุกเพศทุกวัยทุกชาติชั้นอาชีพทุกลัทธิความเชื่อถือทุกๆระดับของความศรัทธาเนี่ย ครั้งแล้วครั้งเล่าคนแล้วคนเล่าก่อนที่เราจะหลับตาลาโลกไปนี่เรารู้สึกว่ามันเกิดประโยชน์เหนื่อยคนเดียวได้ประโยชน์เยอะๆดีกว่าเอาคนเยอะๆมาเหนื่อยเพื่อเราคนเดียวเนี่ยเออมันเข้าท่า ท่านบอกวันนี้รุ่งขึ้นก็ลาออกจากธนาคารมาเลย